สวัสดีครับ ก็วันนี้รถสาย A ครับ ชื่อว่า Cyber Warrior ครับ ก็คุณสมบัติพิเศษก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวโดยไม่ต้อง drift นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ยุสลาตันก็เร็วขึ้นประมาณบวก 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ครับ รถคันนี้ก็สวยงามครับ มีล้อแม็กเนี่ยครับ ดูครับ ดูตัวรถครับ ดูตัวรถนี่สวยงามครับ มีขีปนาวุธด้วยครับ ขีปนาวุธสำหรับ รถคันนี้ก็สวยงามมาก ล้อยิ่งสวยครับ เหมือนลำโพงเลยครับผม เนี่ยครับ ด้านข้าง เนี่ยครับ สวยจริงๆครับ รถ Speedrifter นี่สวยทุกคันเลย ผมชอบมากเลยครับ พวงมาลัยก็นี่ครับ อันนี้เป็นของ Alpha นะครับผม Alpha นี่เทอร์โบครับ เทอร์โบ มีทั้ง4ท่อนะครับผม 4-5 ท่อแล้ว ดูครับสวยงามครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านหลังก็มีขีปนาวุธครับ สองข้าง ดูล้อครับ ล้อนี่เป็นเหมือนเทอร์โบซับ 10 นิ้วครับ เนี่ยครับ มีปีก มีสเกิร์ตเรียบร้อยครับ สวยงามครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันแล้วไปดูกันครับว่ารถคันนี้จะเด็ดและแรงขนาดไหนครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม อันนี้มารีวิวให้ดูกันครับ รีวิวรถคันนี้รถสาย A นะครับ เดี๋ยวขอเวลาเข้าเกมสักครู่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เลเวล 39 ครับ กลับมาในรอบ 2 เดือนครับ 2 เดือนผมไม่ได้เล่นเลยครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ก็ฝีมือก็ลืมๆกันไปครับ เดี๋ยวขอเวลาเข้าเกมสักครู่ มาแล้วครับ matching กันไปครับ เจอด่าน City 11 ครับผม City 11 เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มาแล้วครับ น่านครับ มีรถ class C มาด้วยครับ รถ class C รถ new ตัวใหม่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นรถสาย A ด้วยกันครับผม ก็รถก็สวยๆกันครับผม รถสายสุดนี่เป็นรถ class C ครับ เนี่ยครับ ไปครับ สตาร์ท เริ่มแล้วครับ ไปเรียบร้อยครับ go ครับ ออกตัว perfect ไปครับ ตอนนี้ตามตูดอยู่ครับ ขึ้นมาอันดับ1ครับผม ไป ตอนนี้ก็นำอยู่ครับ อันดับ1ตามล่วงมาครับ เป็นที่2ครับ ที่2 วิ่งไปแล้วครับ เปิดนะครับ ยังตามอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ที่2นะครับผม เทอร์โบก็ใช้ drift กันไปครับ ปืด คงไม่เลี้ยงไม่ลืมเสียงนะครับ ปืดปืดเนี่ยครับผม กลับมาแล้วครับ ไป ตอนนี้ตามอยู่ครับ เป็นรถ new ครับผม เป็นรถคลาสซี น่าฝีมือ ไม่ใช่เล่นเลยครับผม ขับได้ขนาดนี้เข้าวงในนิ่งมากครับของผมยังไม่เก่งวงในครับ ไม่ค่อยได้ซ้อมครับผม ไม่ค่อยได้เล่นครับวงใน หลุดตลอด ดูครับ เสียชื่อหมดรถ A ครับ ตามรถ C <laughs> ไปครับ ยังสเปะสปะอยู่ครับ ชนนิดชนหน่อย สนามนี้ผมไม่ค่อยเก่งเลยครับ สนาม City11 จำได้ยังจำได้อยู่ครับ สนาม City11 ตอนนี้ก็อยู่ที่2อยู่ครับ ยังขึ้นไม่ได้ครับ สงสัยจะเป็นฝีมือจริงๆครับ อ้าว เข้าวงในเข้าได้ครับ 1 ครั้งไปแล้วครับ ทางตรงนี่ต้องหนีดีๆครับผม ไม่งั้นผมเสียบนั่นนะครับ เข้าวงใน ผู้หญิงขับด้วยคันนี้ ไปครับ ก็ยังตามอยู่ครับผม ยังตามอยู่ครับ ตามอยู่ เข้ารอบ2แล้วครับผม ยังตามอยู่ครับ ไม่แน่ใจว่าจะแซงได้ไหม เสียชื่อรถ A เลยนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ฝีมืออาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ครับ ผมฝีมือก็ ยังพื้นฐานอยู่ พื้นๆอยู่ครับ ไปครับ ก็ยังตามอยู่ห่างๆครับประมาณ1โค้ง แต่ที่3ก็ ห่างกันเยอะครับ คงไม่ต้อง ไปกังวลแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ ที่2ครับ 1กับ2ก็เอาที่1ได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าดูแล้วก็ สงสัยจะไม่ทันครับ โดนรถคลาสซีฉีกไปเลยครับ คลาสซีก็ ฝีมือคงดีครับดี ฝีมือ นะครับ เข้าโค้งครับ สนามนี้ผม ไม่ถูกเลยครับผม โค้งเยอะครับสนามนี้ ตามอยู่ประมาณ1โค้งครับผม ยังตามอยู่ครับ ที่2ครับ ที่3ก็หายไปแล้วครับ หายจากจอไปแล้ว เห็นอยู่ไกลๆครับ ไม่ต้องกังวลก็ขับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ เอาไปที่2ก็ได้ครับ แพ้รถ C ไปตอนนี้ โค้งครับ โค้งไป ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ โค้งนี้เข้าวงในได้ครับ ไปครับ โดนทิ้งหายเลยครับผม ตอนนี้ ทันไม่ทันครับผม เข้าฟินิชไปแล้วครับ ได้อันดับ2ครับ โอ้โห น่าจะแรงสูงกว่าผมนะ แต่ว่าอาจจะ ฝีมือแรงสูงก็ตามฝีมือไปครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับกันครับ แรงใกล้ๆกันครับแรงใกล้ๆกัน ของผมแรง39เขา รู้สึกจะเป็นแรง38เนี่ยครับคะแนนก็ได้ไป ECU ครับ แรงก็บวก193ครับ นะครับ3839ไล่กันครับผม ก็เป็นสถิติใหม่ด้วยนะครับผม อ๋อไม่ใช่ครับ นะครับ3นาทีกว่า ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ